เอาละครับสำหรับการทดสอบ topspeed ในครั้งนี้ผมต้องย้ำก่อนนะว่าเป็นการขี่ครั้งแรกในประเทศไทยสำหรับ nmax สองพันยี่สิบห้า ที่สนามแก่งกระจานครับ สนามแก่งกระจานเนี่ยทางตรงยาวที่สุดของเขาอ่ะมันจะไม่ใช่ทางตรงซะทีเดียวนะมีโค้งซ้ายโค้งขวานิดหน่อยแถมพื้นผิวก็ไม่ราบเรียบครับ ดังนั้นเนี่ยถ้าเกิดมีโอกาสทดสอบบนถนนจริงๆ ผมมองว่าอาจจะไหลได้มากกว่าในสนามแห่งนี้ขึ้นไปอีกสักนิดนึง แต่ข้อสังเกตเลยก็คือว่าตัว techmax yecvt เนี่ยครับผมจะทำตัวเลขได้อยู่แถวแถว ร้อยยี่สิบสี่ ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบห้า เท่านั้นครับ ไม่มากไปกว่านี้นะ ทั้งหมด ห้าหก รอบที่ขี่ได้เท่านี้เลย แต่ในรุ่น Standard ครับ ผมทำได้มากกว่านะ คือจะอยู่ช่วง ร้อยยี่สิบห้า ถึง หนึ่งร้อยยี่สิบเจ็ด ในส่วนของคลิปรีวิวทดสอบสมรรถนะครับ เราได้ขึ้นไปแล้วก่อนหน้า เอาเป็นว่าถ้าเกิดใครยังไม่รับชม สามารถกดเข้าไปดูได้ที่ปุ่มตัว i แล้วก็ description ทางด้านล่าง